สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับ ในค่ำคืนนี้ครับแสงไฟอารีนาญี่ปุ่นสว่างไสวครับเสียงเชียร์ดังสนั่นจนพื้นเวทีสั่นสะเทือนครับท่านผู้ชม แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าชายผู้กำลังเดินขึ้นสู่สังเวียนนี้ฮะไม่ได้ขึ้นมาเพื่อแค่ต่อสู้นะครับ เขาขึ้นมาเพื่อล่าครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะสามกอครับของเราครับนักมวยไทยที่เติบโตจากเวทีเล็กๆนะครับในบ้านเกิดฮะด้วยลูกเตะซ้ายละหนักราวท่อนซุงนะท่านผู้ชมและศอกที่คมเหมือนใบมีดโกนครับเขาได้รับฉายาว่าคนเหล็กแดนสยามครับนี่ฮะโอ้โหครับมา คืนนี้ครับคู่ต่อสู้ของเขาคือยูทาโร่นะครับนักชกเจ้าถิ่นจากญี่ปุ่นครับผู้มีสายตาเย่อหยิ่งและมั่นใจในความเร็วของหมัดของเขาฮะแต่เขาไม่รู้เลยว่ากำลังยืนอยู่ต่อหน้าสัตว์นักล่าตัวจริงครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะ ผู้ชมทั้งไออารีนาก็ต่างสงสัยนะครับชายไทยผู้นี้มีอะไรพิเศษครับพวกเขาก็ยังไม่รู้ครับแต่กำลังจะได้เห็นกับตาว่าแม่ไม้มวยไทยดิบโหดอันตรายแค่ไหนท่านผู้ชม มาดูเกมมาชกยกที่หนึ่งฮะ ยูทาโร่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาสามกอนะท่านผู้ชมสูงกว่าเยอะครับอุ้ย จังหวะหลอกต่อยขวาเข้ามาวิ่งไปชนจะออกหมัดขวาไม่ถึงครับจังหวะนี้ฮะท่านผู้ชมโอ้โหสูงกว่าเยอะนะครับดูสามกอตัวเล็กไปเลยครับโอ้โห จังหวะวิ่งเข้ามาครับต่อยซ้ายครับมา นี่ฮะสับศอกขวาใส่สามกอโอ้ยสับศอกครับอุ้ยสับศอกครับท่านผู้ชม สับศอกหลังศอกใส่อุ้ยสามกอตีเข่าซ้ายคืนครับโอ้โห มาสิฮะ มา จังหวะ ตีเข่าขวาคืนครับอุ้ยอยู่อยู่อยู่ยูทาโร่นะฮะสับศอกคืนครับสามกอ สามกอแทงเข่าซ้ายครับไม่ยูทาโร่คืนได้ไม่ถึงครับดอกนี้โอ้โหจังหวะจิ้มขวาลำตัวครับอยู่ของยูทาโร่นะฮะ เหมือนแกเดินมาจิ้ม ขวาลำตัวเฉยๆแล้วท่านผู้ชม ออกหมัดครับมานี่ครับล่างสลับบนครับอุ้ยออกหมัดซ้ายขวาครับอุ้ยอุ้ยสามกอคืนได้ขอศอกซ้ายท่านผู้ชมสองศอกครับ อุ้ยมา จิ้มขวาคืนครับยูทาโร่ จิ้มสายลำตัวอีกแล้วครับอุ้ยจิ้มขวาลำตัวครับโอ้โหตัวงอครับมาเตะซ้ายคืนครับสามกอโอ้โหแบบนี้ฮะโอ้ยเกี่ยขาโอ้โหจังหวะขาลอยครับมา โอ้โห โอ้ย ล่วงไปอยู่ข้างล่างครับสามกอครับลุกขึ้นมาฮะท่านผู้ชม มายูทาโร่ยึกยักยักใส่ครับจิ้มซ้ายลำตัวอีกแล้วครับโอ้โห นี่ฮะ จังหวะอุ้ยสับศอกครับท่านผู้ชมไอ้เข่าซ้ายไอ้เข่าขวาบูโทษทีฮะมา ตีหน้าขาของสามกอนะท่านผู้ชม นี่ครับสับศอกซ้ายคืนครับสามกอโอ้โหมาสิครับ จิ้มเขาอุ้ยตีหน้าขาสับศอกขวาครับตีหน้าขาครับสับศอกขวาอีกแล้วยูทาโร่ครับมา นี่ฮะสับศอกซ้ายขวานะโอ้โหไม่หักพวงมาลัยแล้วครับโอ้โห มาสามกอปลายยกกับตัวแข็งไปเหมือนกันนะฮะโอ้ยโดน ซ้ายขวาของลำตัวครับมา ยูทาโร่อัดลำตัวของสามกอท่านผู้ชมตัวแข็งเหมือนกันฮะ หมดยกที่หนึ่งมาต่อเกมมายกที่สองต่อท่านผู้ชม มาฮะ เดินเข้าหาครับยูทาโร่ กระโดดต่อยขวามาครับอุ้ยนี่ฮะจิ้มซ้ายลำตัวอีกแล้วครับโอ้โหมา นี่ฮะสามกอคืนด้วยศอกซ้ายเอาศอกซ้ายครับท่านผู้ชมมาตีครับสับศอกซ้ายสับศอกซ้ายสองทีครับท่านผู้ชมโอ้โหมา นี่ครับสามกอนะ สับไปสองทีครับชะงักเหมือนกันครับแม่ยูทาโร่ฮะจิ้มขวาลำตัวอีกแล้วครับโอ้โหสามกอสับศอกขวาดอกนี้ครับโอ้โหล่วงลงไปครับมาตีลังกาขึ้นมาครับโอ้โหนี่ครับไปยังเข้าไปครับโอ้โห
ลุงยงกดไว้ป่าว
จังหวะภาพช้านะท่านผู้ชมเต็มหน้าครับท่านผู้ชมโอ้โห แกล่วงลงอยู่ข้างล่างครับโอ้โหมา นี่ฮะลุกขึ้นมาครับ โอ้นับครับมานี่ฮะสวยฮะสามกอได้หนึ่งนับครับท่านผู้ชมอืม โอ้โหได้สับศอกขวาสวนนะฮะ สวยครับสามกอ ขึ้นมายูทาโร่ซัดหมัดอีกแล้วครับโอ้โหไม่สนใจเตะขวาเตะซ้ายครับตัวทีโอ้โหต่อยจังหวะมันจะเติมด้วยหมัดซ้ายไม่ถึงครับดอกนี้ฮะ สับศอกอีกแล้วยูทาโร่ฮะโอ้โหมา นี่ครับสับศอกซ้ายครับศอกขวาสามกอศอกศอกขวาอีกแล้วครับโอ้โหมาสิครับยูทาโร่มาสูงกว่าสับศอกโอ้โหนี่ครับสับศอกขวาสับศอกขวาสามกอโอ้โห เอามายังไงครับยูทาโร่ต่อยหมัดครับอุ้ยอัปคัดขวาขึ้นไปต่อยซ้ายลำตัวอีกแล้วครับสับศอกขวาเข้ามาครับยูทาโร่ตีเข่าอีกแล้วอุ้ยมาเป็นชุดครับมา สามกอต้องตั้งรับให้ดีฮะ นี่อุ้ยจังหวะออกหมัดเขาน่ากลัวนะท่านผู้ชม ดูครับอุ้ยออกหมัดซ้ายขวาจิ้มซ้ายลำตัวครับสามกอสวยฮะตีเข่าซ้ายลำตัวอีกหนึ่งทีโอ้โหมา โอ้ยหลังพิงเชือกฮะมาอุ้ยแตกครับท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยเอา โอ้ย ไม่ได้ยินกรรมการเตือนครับมา โอ้ย นี่ฮะให้แพทย์สนามดูครับมา โอ้โห กรรมการไปตีหลังสามกอเราบอกฟังหน่อยโอ้ไม่ได้ยินครับ คนมันเหนื่อยครับหูมันร้อนนะท่านผู้ชม โอ้ยเจ้าตัวก็แตกครับสามกอ มาซัดกันดุเดือดเหลือเกินครับแลกศอกแลกหมัดกันท่านผู้ชม โอ้ยไหวฮะมามาต่อครับท่านผู้ชม เดินเข้าหามันเดินครับยูทาโร่ เดินเข้ามาครับเดินเข้ามาจิ้มสายลำตัวอีกแล้วครับผมมาผวาครับสามกอต้องดึงออกรอเด็ก รอเตะจังหวะซ้ายครับรอดักจังหวะซ้ายนี่ครับสองแข้งครับมาสวยฮะสามกอเตะซ้ายหนึ่งทีโอ้โหสวยจริงๆมานี่ครับสับศอกซ้ายก็มาครับอุ้ยมา โอ้ยยูทาโร่อัดศอกขวามาเป็นชุดเลยท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับสับศอกซ้ายขึ้นเหมือนกันครับสามกอ มาสิครับ แยกฮะมา มากลางเวทีครับมาซัดกันเนื้อเนื้อเน้นๆฮะโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันสามกอเจอมวยใหญ่ๆยาวๆครับท่านผู้ชมแล้วแกเป็นมวยซะด้วยสิครับโอ้โหนี่ฮะมา มาต่อฮะท่านผู้ชม ยังไงฮะสามกอ รอดักจังหวะเตะซ้ายอยู่นะครับท่านผู้ชม เตะซ้ายฟันศอกซ้ายนี่ได้เรื่องครับแหมของสามกอหมดยกที่สองครับท่านผู้ชมอือ โอ้โหได้แผลแตกครับยกนี้ฮะท่านผู้ชม นี่ครับสามกอก็แตกนะท่านผู้ชมโอ้โห เหนือคิ้วท่านซ้ายครับแตกแผลใหญ่นะท่านผู้ชม มาต่อเกมมายกยกที่สามต่อแล้วท่านผู้ชมมาครับ เดินเข้าหาครับยูทาโร่ไม่สนใจครับตอนนี้ นี่ครับเดินมาใส่โอ้ยโยนเข้าโอ้โหกระโดดเข่าสองชั้นมาเตะซ้ายคืนครับสามกอนี่ฮะเตะซ้ายหนึ่งทีโอ้โหย่อครับผู้ชมเตะซ้ายทิ้งย่อครับท่านผู้ชมนี่ครับสามกอนี่ตำนานเตะวัวตายควายล้มมาแล้วครับโอ้โหซ้ายพิฆาตของเขาครับท่านผู้ชมไว้ใจได้ฮะมาขอให้ได้เตะเถอะครับ มา วนมาครับ ยูทาโร่เดินเข้าหาเหมือนเดิมมาท่านผู้ชมกระโดดมาเตะนี่ครับกวาดล่างลงไปครับโอ้โหลงมาอยู่ข้างล่างครับยูทาโร่มาจังหวะนี้ฮะ ลุกขึ้นมาครับท่านผู้ชม เดินเข้ามาฮะยูทาโร่ สามกอรอดักด้วยแข้งซ้ายอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม มา นี่ฮะแข้งซ้ายศอกซ้ายครับ ยังทำงานอยู่นะครับของสามกอเตะซ้ายแล้วครับโอ้โหสวยฮะดอกนี้นี่ครับเตะซ้ายสองทีครับโอ้โหมา เตะไปได้สวยนะครับเต็มแข้งนะครับท่านผู้ชม แข้งหนักนะฮะสามกอนี่สายพิฆาตโอ้ย โอ้ยแพ้สนามดูครับท่านผู้ชมโอ้โห ขอเวลานอกครับมา แผลใหญ่นะฮะ นี่ฮะให้แพทย์สนามดูเช็คก่อนนะครับ โอ้เหนือคิ้วด้านซ้ายของแกนะครับสามกอก็แตกนะท่านผู้ชมอือแต่สู้ยิบตาครับเจอมวยใหญ่มวยยาวโอ้โหเหนื่อยเหลือเกินครับโอ้โห มาต่อครับท่านผู้ชม มาเดินเข้าหาครับยูทาโร่โอไม่สนครับตอนนี้เดินบทเดินบี้สามกอแล้วอุ้ยสับศอกขวาครับมาสามกอรัดไว้ครับเก็บอาวุธท่านผู้ชมตีอุ้ยอีกเข่าขวาขึ้นมาครับมายูทาโร่ แกเป็นมวยนะฮะ กรรมการเอา <laughs> พัก ขอเวลานอกอีกหนึ่งทีครับโอ้ให้แพทย์สนามดูครับสามกอดีใจนะครับมาจะชกไหวไหมครับดูโห มาดูใจแพทย์กันครับแพทย์สนามฮะ แพทย์สนามว่ายังไงฮะ ว่ายังไงครับเอาชกต่อได้ครับมาแพทย์สนามใจใหญ่ครับมามาลุยกันต่อท่านผู้ชม มาเดินเข้าหาครับโอ้ยสามกอเตะแข้งซ้ายครับสวยครับโอ้โหจังหวะนี้เตะเต็มคอนะครับโอ้โหเอียงฮะแม่หมดยกครับโอ้โห รอแข้งซ้ายไปปลายยกครับโอ้โหเต็มเต็มคอนะท่านผู้ชม สามกอนี่ตำนานเตะหนักอยู่แล้วครับโอ้โห นี่ฮะ โอ้โหโชว์ครับท่านผู้ชมอุ้ยแผลใหญ่ครับอือหือ อุ้ย สามกอแข้งแกก็แตกนะครับแข้งซ้ายนี่ฮะโอ้โหดูท่านผู้ชมเตะจนแข้งแตกครับโอ้โห รายการนี้ครับโคตรโหดครับบอกตรง สุดมันครับคู่นี้ครับบอกตรง มาเดินเข้ามาครับไม่สนครับนี่ฮะเดินเข้ามา โอ้โหแกโยกหมัดใส่สามกอนะผู้ชม สามกอรอดักจังหวะซ้ายครับ อย่าหลุดจะหลวมมาครับยูทาโร่ เดี๋ยวเจอทำโทษฮะมาว่าอย่างนั้นฮะ รวบรัด แยกครับมามากลางเวทีฮะขอเนื้อเน้นๆต้องอยู่กลางเวทีครับมา โอ้โหเหนื่อยครับสามกอเจอมวยมวยใหญ่ๆยาวๆฮะ มาครับ ยูทาโร่เดินเข้าหาฮะเตะซ้ายหนึ่งทีครับหุยนี่กวาดล่างลงไปไม่ถึงครับดอกที่ตามฮะมา จังหวะนี้ฮะ ลัดลัดไว้ครับตีอุ้ยตีเข่าซ้ายครับท่านผู้ชม เอาขอเวลานอกครับ อุ้ยจังหวะเตะซ้ายครับท่านผู้ชม ผิดกติกาครับ เห็นว่าสามกอไปจับขา จับขาเขานะครับ ไม่เป็นทราบที่แน่ชัดครับถ้าใครทราบก็ พิมพ์มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าผิดกติกายังไงครับท่านผู้ชมผมก็หาความหมายไม่ ไม่เจอเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย ไปจับไปรวบล่างไปจับแข้งจับขาอะไรกติกาผมก็ไม่แน่ใจครับท่านผู้ชมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โดนเตือนใบเหลืองนะท่านผู้ชมครับมา โดนหักแต้มนะครับโอ้โหเจ้าตัวได้หนึ่งนับนะครับของสามกอฮะแต่โดนหักแต้มในยกนี้ครับ ไม่แน่ใจครับว่า กติกายังไงครับท่านผู้ชมก็ยังไม่เห็นแกจับแข้งนะครับ นี่ฮะโดนใบเหลืองครับให้ใบเหลืองครับโอ้โห เหมือนจะหักไว้หนึ่งคะแนนด้วยครับ แต่สู้อยู่แล้วครับสามกอ สู้มาถึงยกนี้ครับต้องเอาให้สุดฮะมาฮะวิ่งเข้าหาครับยูชิโร่ครับ โอ้ขึ้นมาแกสายขวาสายสามโอ้กระโดดต่อยครับมาหมัดเขายังนะโอ้ยเปิดแข้งซ้ายนี่ครับเตะไปสองแข้งครับสามสามกอครับสวยมา กวาดล่างไม่ถึงครับดอกนี้โอ้โห หมัดนี่เขาน่ากลัวนะออกอาวุธที่น่ากลัวนะครับของยูชิโร่ครับอืม ประมาทไม่ได้นะฮะวิ่งเข้ามาหาครับเหมือนโอ้โหจองกฐินผ้าป่าสามกอหรือเปล่าครับอุ้ยนี่ครับแทงเข้าซ้ายครับสามกอสวยฮะ อืม มา อายุเยอะแล้วครับสามกอเตะซ้ายนี่ครับอุ้ยดอกนี้ครับหมดโอ้ยระฆังดังพอดีครับแปะตกเตะปิดฉากครับโทษทีครับโอ้โห อุ้ย แข้งเคิงแตกหมดแล้วท่านผู้ชมดูฮะโอ้โห แข้งเหล็กจริงๆครับสามกอ เกียรติมนเทพครับสมัยนั้นนะท่านผู้ชมมาต่อเกมมายกที่ห้ายกสุดท้ายครับมาฮะมา นี่ครับกระโดดเข่าร้อยสองชั้นมาอีกแล้วครับโอ้โห แกเล่นของสูงครับยกเป็นถึงครับแกสูง สูงยาวครับท่านผู้ชมยกเข่านี่เป็นถึงหน้าครับอุ้ยสูงสูงแบบนี้ฮะมา สามกอรอดักซ้ายอย่างเดียวครับนี่ครับเตะกวาดซ้ายกวาดซ้ายลงไปครับ มาสิครับ โอ้ นี่ครับรอดักแข้งซ้ายกับศอกซ้ายนะท่านผู้ชม นี่ครับกวาดล่างลงไปครับมาล็อกเสียบเข่าซ้ายกระทุ้งขึ้นไปหนึ่งทีครับโอ้โหจังหวะนี้สวยจริงๆครับมา รวบรัดเลยนะมาอุ้ยเลือดยังออกอยู่นะท่านผู้ชมมา นี่ครับอู้จิ้มขวาลำตัวครับมาก้มมาจิ้มครับท่านผู้ชมโอ้โหเตะซ้ายครับสามกอ ต่อยขวาหนึ่งทีครับจับให้ได้ครับสามโอ้ย โอ้ยจังหวะ จังหวะหมัดแกออกนั่นยังน่ากลัวนะครับดูฮะแกไม่ วงในครับแกขอต่อยหมัดอย่างเดียวครับตอนนี้ฮะวิ่งเข้าหาสามกอครับเตะซ้ายสกัดไว้ครับสามกอ อืม มา ดูฮะอุ้ยกระโดดเข้าหาสามกอโอ้โหมาโอ้ยบีสามกออย่างเดียวครับมาจะเอาให้ได้ครับ ยูชิโร่นะฮะอืม กระโดดเข่าสองชั้นอุ้ยจังหวะนี้ครับโอ้โหสามกอแม่เข่าสองชั้นครับเต็มหน้าครับอุ้ยดอกนี้ครับทุกคน โอ้ยได้นับคืนครับยูชิโร่โอ้โห โอ้ยจะหมดเวลาแล้วด้วยครับแม่สำเพ็งไม่ครับตอนนี้โอ้ย ปาดเหงื่อแล้วครับตอนนี้โอ้ยเอาย้ำครับยูชิโร่โอ้ย มา โอ้โหจังหวะ ไม่ได้ตั้งตัวครับกระโดดเข้าไปยัดเข่าเข้าหน้าของสามกอปลายยกโอ้โหดูท่านผู้ชม บทยกสุดท้ายพอดีครับยกที่ห้าครับมา โอ้โหพลาดไม่ได้ครับจังหวะนี้ฮะอือโอ้ย โอ้โหจะเข้าวินอยู่แล้วนะครับสามกอโอ้โห แล้วเจ้าตัวไปโดนหักแต้มนะครับโดนเตือนครับมาโดนใบเหลืองนะครับโดนไปหักแต้มหนึ่งคะแนนครับโอ้โห ฟอไปหมดแล้วครับตอนนี้สามกอโอ้โห แต่สู้สุดใจอยู่แล้วครับสามกอโอ้โหดูครับ มาผลการตัดสินนะท่านผู้ชม อืมยูชิโร่ครับเป็นฝ่ายชนะสามกอไปเฉยแล้วครับโอ้โหแม่
すごいちょっと
เกือบไปแล้วครับโอ้โห
恥ずかしながら嬉しくて涙も出て
แม้ผลการชกครั้งนี้ครับจะไม่เป็นใจครับแต่สิ่งที่ทิ้งไว้คือสามกอทิ้งไว้บนเวทีเค
で、本当に一安心して、まあ次の試合
วัน คือภาพนักรบไทยครับผู้ยืนหยัดต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมแฟนมวยทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือให้กับหัวใจของนักสู้ของเขาครับเพราะนี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ครับเพราะมันคือการแสดงศักดิ์ศรีของมวยไทย
ちょっとだけ喜び。サンゴ選手は正直強かったですけど、本人今日は
ต่อสายตาของคนทั้งโลกครับท่านผู้ชม
それからすると僕はまだまだ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนถึงวินาทีสุดท้ายครับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกการติดตามของพวกคุณครับคือพลังที่ทำให้เราเล่าเรื่องราวนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ต่อไปได้ครับ
あの選手に投打を続けられる気持ちは全くないです。
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ครับเพราะศึกหน้าเราจะพาคุณไปเจอกับไฟเดือดยิ่งกว่าเดิมครับศึกที่นักสู้ไทยจะกลับมาทวงเกียรติยศคืนเวทีโลกครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ
はい。ただ単純に勝ったことに。